องค์การสหประชาชาติ องค์การสหประชาชาติ องค์การสหประชาชาติเป็นองค์การระหว่างประเทศระดับโลกที่ก่อตั้งขึ้นในปี คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา มีสมาชิกประกอบด้วยประเทศเอกราชต่างๆ จากทุกภูมิภาคของโลก จากจำนวนสมาชิกก่อตั้ง ห้าสิบเอ็ด ประเทศ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตูวาลูเข้าเป็นสมาชิกเมื่อวันที่ ห้า กันยายน คริสตศักราช สองพัน เป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สวิตเซอร์แลนด์เข้าเป็นสมาชิกเมื่อวันที่ สิบ กันยายน คศ สองพันสอง เป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ติมอร์ตะวันออกเข้าเป็นสมาชิกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน คริสตศักราช สองพันสอง เป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ขั้นตอนในการจัดตั้งองค์การสหประชาชาติ หนึ่ง คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ประธานาธิบดีแฟรงคลิน เดลาโน รูสเวลต์ แห่งสหรัฐอเมริกา และนายกรัฐมนตรีวินสตัน เชอร์ชิลล์ แห่งอังกฤษ วางแผนการจัดตั้งเพื่อสันติภาพของโลก สอง คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ออกแถลงการณ์กฎบัตรแอตแลนติก สาม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง มีการประกาศคำว่าสหประชาชาติ สี่ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม รัฐมนตรีของสหรัฐอเมริกา อังกฤษ และสหภาพโซเวียต และจีน ประชุมกันที่กรุงวอชิงตัน ดีซี ออกประกาศร่างกฎบัตรสหประชาชาติ ห้า คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการ ยี่สิบสี่ ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า
ผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ด้านความขัดแย้ง องค์การสหประชาชาติได้จัดการเจรจาแก้ไขปัญหา หรือบางครั้งก็ใช้กองกำลังเข้าไปสนับสนุนในการแก้ไขปัญหา กรณีพิพาทหรือความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องเชื้อชาติ ลัทธิทางการเมือง หรือดินแดนภายในประเทศหรือระหว่างประเทศ ได้สำเร็จลุล่วงหลายกรณี สอง ด้านการลดอาวุธ การที่สมาชิกองค์การสหประชาชาติ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศขนาดเล็กและขนาดกลางได้ยกปัญหาที่เกิดขึ้นจากประเทศที่ใหญ่หรือประเทศมหาอำนาจได้สะสมกองกำลังและอาวุธไว้เป็นจำนวนมาก ย่อมทำให้เกิดความตึงเครียด ซึ่งองค์การสหประชาชาติก็ได้ตระหนักในปัญหานี้ จึงได้จัดให้มีการเจรจาเพื่อลดและควบคุมการใช้อาวุธ สาม ด้านเศรษฐกิจและสังคม ส่งเสริมและสนับสนุนเพื่อพัฒนาความก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ทั้งด้านเงินทุนและบุคลากร โดยให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศกำลังพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาคุณภาพประชากร การอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม สี่ ด้านสิทธิมนุษยชน องค์การสหประชาชาติเป็นองค์กรกลางที่จะต่อสู้และรักษาไว้ซึ่งสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานของมนุษยชน และกำหนดให้วันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสิทธิมนุษยชนโลก เพื่อส่งเสริมให้มนุษย์มีความเท่าเทียมทางด้านเสรีภาพ ความปลอดภัย ความเสมอภาค และสิทธิในการร่วมสมาคมการทำงาน ห้า ด้านกฎหมาย จัดร่างกฎหมายระหว่างประเทศขึ้นหลายฉบับ ทั้งนี้เพื่อรักษาความยุติธรรม ความเข้าใจอันดี และการรักษาผลประโยชน์ของประชาชาติ
ความสำเร็จขององค์การสหประชาชาติ หนึ่ง การดำเนินการยับยั้งหรือยุติการใช้อาวุธโดยวิธีการต่างๆ เช่น เจรจาไกล่เกลี่ยหรือส่งกองกำลังรักษาสันติภาพ สอง ส่งเสริมให้ประเทศต่างๆ ยุติการแข่งขันสะสมอาวุธ สาม ส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจและสังคม สี่ มีบทบาทในการช่วยเหลือมนุษยธรรม และช่วยเหลือผู้ลี้ภัยสงคราม ห้า ล้มเลิกอาณานิคมทุกรูปแบบ ความล้มเหลวขององค์การสหประชาชาติ ไม่สามารถระงับประเทศมหาอำนาจได้ ไม่สามารถลดอาวุธร้ายแรงทุกประเภทได้ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจได้ ไม่ประสบความสำเร็จด้านสิทธิมนุษยชน วัตถุประสงค์ขององค์การสหประชาชาติ องค์การสหประชาชาติได้รับการสถาปนาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อกฎบัตรสหประชาชาติมีผลบังคับใช้ กฎบัตรสหประชาชาติได้กำหนดวัตถุประสงค์ขององค์การสหประชาชาติไว้ดังนี้ หนึ่ง เพื่อธำรงไว้ซึ่งสันติและความมั่นคงระหว่างประเทศ สอง เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ฉันทมิตรระหว่างประชาชาติทั้งปวง โดยยึดการเคารพต่อหลักการแห่งสิทธิอันเท่าเทียมกัน สาม เพื่อให้บรรลุถึงความร่วมมือระหว่างประเทศ ในอันที่จะแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม หรือมนุษยธรรม และการส่งเสริมสนับสนุนการเคารพต่อสิทธิมนุษยชน และเสรีภาพขั้นมูลพื้นฐานสำหรับทุกคน โดยไม่เลือกปฏิบัติในเรื่องเชื้อชาติ เพศ ภาษา หรือศาสนา สี่ เพื่อเป็นศูนย์กลางสำหรับการประสานงานของประชาชาติทั้งหลายให้กลมกลืนกันในอันที่จะบรรลุจุดหมายปลายทางร่วมกัน กล่าวได้ว่าองค์การสหประชาชาติก่อตั้งขึ้นมาด้วยเจตนารมณ์ที่จะขจัดภัยพิบัติอันเกิดจากสงคราม ประกันสิทธิมนุษยชน ตลอดจนส่งเสริมความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจและสังคมของมวลมนุษยชาติ
องค์การสหประชาชาติ คือ องค์กรระหว่างประเทศ เรียกว่า องค์การสหประชาชาติ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบัน คริสตศักราช สองพันแปด องค์การนี้มีสมาชิกอยู่ทั่วโลกรวมกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศ ก่อตั้งขึ้นมาจากสาเหตุคือ ความต้องการกำกับดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนที่มีผลมาจากสงครามโลกครั้งที่สอง
เสนอ นายดรัณภพ ทาโส คุณครูประจำวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์ รหัสวิชา สสามสองหนึ่งศูนย์สี่
จัดทำโดย นายคุณาทิพย์ รากแก้ว เลขที่ ห้า และนางสาวสังวาลย์ ปานเพชร เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับห้า